สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารด้วยจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนราศีกรกฎและราศีพิจิกคนที่คุณถอยออกมา อัปเดตสถานการณ์พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำวันนี้พลังงานคุณได้ Hanged Man และคนของคุณได้ Wheel of Fortune นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูพลังงานตัวตนของคุณเนาะ Hanged Man เนี่ย ตอนนี้นะคะ ตัวตนของคุณนะคะ คือมันยังไม่สามารถทำอะไรได้อะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใด อยากจะขยับเขยื้อนหรืออยากจะให้มันไปจากตรงนี้นะ มันอาจจะเป็นอารมณ์ feeling นะคะ คุณอยากได้รับความเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างไปจากเดิม อาจจะเป็นความรู้สึกนึกคิดของคุณที่อยากจะทำอะไรให้มันไปข้างหน้านะคะ พัฒนาไปข้างหน้า อาจจะเป็นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะเอ่อมันหยุดอยู่ตรงนี้ในความรู้สึกของคุณ คือมันเหมือนว่าคุณจมอยู่กับสถานการณ์ที่รอคอย สถานการณ์ที่ยึดติดกับอะไรบางอย่าง หรือเหตุการณ์ต่างๆอ่ะมันไม่เป็นใจที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์พัฒนา หรือตอนนี้ในชีวิตของคุณกำลังหยุดนิ่งนะคะ เพื่อทบทวนไข้ควรหรือไต่ตอง เพื่อจะเรียนรู้หรือเพื่อเปลี่ยนมุมมองในการใช้ชีวิตหรือในการดำเนินชีวิตนะคะ เพื่อตกผลึกนะนะคะ อาจจะเป็นสิ่งนั้นได้ บางคนก็อาจจะทำงานกับจิตวิญญาณของตัวตนของตนเองภายในก็ได้นะคะว่า เออเรากลับถอยมาดูซิ ย้อนหลังมาดูซิว่านะ อะไรมันเกิดขึ้นกับชีวิตฉันนะคะ เพื่อแก้ไขนะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนนี้นะคะ ส่วนพลังงานคนของคุณนะคะ Wheel of Fortune เนี่ยมันเอ่อเป็นในสถานการณ์ที่คนที่เอ่อมีโอกาสเดินทางหรือพบปะผู้คน คนที่เปิดโลกกว้างนะคะ คนที่ชอบติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นหรืออะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้นะเขาอะจริงๆถามเขาว่าเอ่อในความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยในวันข้างหน้าน่ะมันเป็นไปได้นะคะ ในรูปแบบของสิ่งที่มันควรจะเป็น หรืออาจจะเชื่อเกี่ยวกับโชคชะตาว่าเออให้โชคชะตามันจัดสรรมันรังสรรค์ว่าถ้าเราอ่ะมันเป็นคนที่ใช่ของกันและกันก็คงได้มีโอกาสในวันข้างหน้าในอนาคตอ่ะคุณก็คงจะได้กลับมาเจอกับเขาอะไรแบบนี้นะคะ ค่อนข้างจะปล่อยเป็นอิสระและเพราะไม่สามารถควบคุมโชคชะตาได้นะ โชคชะตาในความสัมพันธ์กับคุณก็ได้เช่นกันนะคะ ตัวเขากำลังเป็นสิ่งนี้อยู่นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า คุณนะคะมองเขาอย่างไรอะในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วก็รู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ คุณมองว่า ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นคนที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเข้ามาเติมเต็มหรือเยียวยาจิตใจ คุณรู้สึก โชคดีที่ได้เจอคนคนนี้นะคะ คุณมองหรือตัดสินแบบนี้นะคะ แปลว่าเราจะคบกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นแบบสบายๆเรารู้สึกว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาเติมเต็มหรือเยียวยาจิตใจเรานะคะคุณมองแบบนี้เหมือนคุณตัดสินแบบนี้นะคะเราต้องการความรักความสัมพันธ์ที่สบายๆและ สามารถคอมมิตเมนต์และสามารถ แต่งงานนะคะไปถึงในอนาคตเนี่ยนะคุณกำลังคิดสิ่งนั้นคือมันเป็นความหวังคนนี้สร้างความหวังใหม่ให้คุณนะเปิดโอกาสให้ตัวเองที่จะนะมีความรักอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราอะ หยุดนิ่งกับสถานการณ์ความรักมานานโดยเราอาจจะบาดเจ็บเสียใจมาในอดีตก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ทีนี้มาดูว่าความรู้สึกของคุณนะคะ ที่มีต่อความสัมพันธ์เนี้ย เอ่อ อัศวินไม้สิบถ้วยห้าไม้นะคะ คุณบอกว่า จริงๆความสัมพันธ์เนี้ยเข้ามานะคะมันทำให้คุณรู้สึกว่า เราอะนะคะมี passion กับคนคนนี้คนคนนี้อาจจะเข้ามาคุยกับเราผ่านงานทำให้เราอะ มีความหวังนะคะรู้สึก สดชื่นเบิกบานในหัวใจมันเหมือนจะนำพาความสุข ความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยนะคะที่ทำให้เราอะอยากจะมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะให้เราหัวใจ fulfill หรือคนที่เข้ามาเติมเต็มในความรู้สึก feeling คุณมากกว่านะคะ แต่ทีนี้การที่มันมีความรักความสัมพันธ์หรือ passion หรือไฟปรารถนาสิ่งนี้ที่มันก่อเกิดขึ้นนะคะในความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเขามีต่อคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เจอกันนะนะ แต่มันไม่ได้นำมาซึ่งความสุขนะคะความสุขหรือความอิ่มฟูใจหรือเหมือนคนที่เข้ามาเยียวยาจิตใจทำให้ฉันรู้สึกไม่หงอยเหงาหรือพยายาม จะเลิกยึดติดสิ่งเก่าเปิดโอกาสเปิดใจเปิดวิสัยทัศน์ใหม่กับความรักความสัมพันธ์แต่มันก็มาพร้อมกับ นะคะความวุ่นวายในความคิดความรู้สึกนะคะหรือวุ่นวายทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆปัจจัยภายนอกหรืออะไรต่างๆหรือในความคิดในหัวของคุณเองก็เป็นไปได้นะคะชาวธาตุน้ำเนี่ยมันมีอุปสรรคและปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นระยะทางระยะห่างหรือความวุ่นวายใจในการรอแชทในการตอบข้อความหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้เราว้าวุ่นใจได้ทีเดียวเชียวแหละนะคะ ทีนี้มาดูฝั่งของเขานะคะเขามองคุณอย่างไร ไพ่ห้าดาบนะคะสี่เหรียญแล้วก็ Ace of Swords นะคะ เขาบอกว่าตอนนี้คุณอะนะคะ มันเหมือนมีพลังงานที่ เอ่อ ขัดแย้งนะคะอืม ขัดแย้งกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการคุณกับเขาอะมีลักษณะเหมือนว่าขัดแย้งหรือ ความต้องการไม่ตรงกัน แต่บางคนมันอาจจะหมายถึงเขาเป็นชาวต่างชาติและคุณนะกับเขาสื่อสารกันนะคนละอย่างไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะอาจจะอาจจะด้านภาษาหรืออาจจะแบบพิมพ์ข้อความก็ได้ไม่ค่อยได้โทรคุยกันหรืออะไรอย่างนี้ถ้าเป็นสถานการณ์แบบออนไลน์นะคะ มันเหมือนว่า ตัวคุณน่ะนะคะตอนนี้นะ คุณยอมรับกับสถานการณ์น่ะจะไม่ได้สู้อะไรเหมือนเดิมแล้วนะคะไม่ได้สู้อ่ะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยอมยอมมันอะยอมจำนนอะยอมจำนนว่ามันจะเกิดอะไรให้มันเกิดนะคะ เพราะคุณกำลังรู้สึกว่า ถ้าเราอะนะคะเขามองว่าถ้าคุณพยายามมากเกินไปแต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันยังไปไม่ได้เนี่ยนะคะคุณก็ต้องยอมนะตอนนี้เหมือนคุณยอมรับและคุณก็ ไม่อยากจะเปิดใจอะนะคะไม่เปิดใจปิดใจและนะคะและที่สำคัญคุณพยายาม อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะกลับไปอยู่ใน safe zone พื้นที่ของตัวเอง ยอมรับว่าโอเคถ้าเราไม่ได้ความรักความสัมพันธ์ที่ commitment นะคะสิ่งที่เขามองคุณก็จะ คุณก็จะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่อึดอัดนะมันเหมือนคุณอึดอัดคุณพยายามจะตัดความอึดอัดความกังวลอะไรของตัวคุณนะออกไปคุณจะยอมรับเหมือนว่าเราไม่อยากจะจัดการอะไรบางอย่างที่ให้มันเป็นไปตามอย่างใจเราต้องการซึ่งเขาอาจจะยังทำให้ไม่ได้นะคะอะไรแบบนี้เหมือนคุณต้องการสิ่งนี้มันมีความขัดแย้งในความสัมพันธ์เช่นเวลายังไม่ได้นะหรือเขายังไม่สามารถทำได้อะไรสิ่งนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ในสิ่งที่เขามองคุณนะมันเป็นสิ่งที่เหมือนว่า ตอนนี้คุณไม่เปิดใจและบางทีคุณอึดอัดอยู่ในความสัมพันธ์นี้บางครั้งมันอาจจะมีเรื่องหึงหวงนะคะซึ่ง นะเอ่อ ในความหึงหวงเนี่ยนะคะหรืออาจจะแบบว่าหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองก็ได้นะคะสิ่งที่เขามองก็คือถ้าไม่ได้สัม ถ้าไม่ได้ความสัมพันธ์หรือเขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะคอมมิตเมนต์หรือจะตัดสินใจมาหาคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คุณก็จะปิดโอกาสให้เขาคือจะตัดความสัมพันธ์ของของเขาคนนี้ออกไป นะคะตัดนะ ตัดใจก็ได้ตัดความรู้สึกก็ได้นะคะไม่อยากอึดอัดอ่ะเขาเขารู้ว่าคุณอ่ะอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ที่มันแบบเดินหน้าไม่ได้ ไปข้างหน้ามันยังไม่รู้ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะอาจจะแบบว่าไม่มีคำมั่นสัญญาจากทางฝั่งเขาก็ได้นะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นสิ่งนั้นอยู่นะคะคุณก็เลยรู้สึกเหมือนว่าอืม สิ่งที่เขามองคุณนะแบบอยากอยากได้ความชัดเจนจริงจังจากเขาอยากให้เขาพูดหรือพยายามหรือสู้เพื่อคุณที่คุณยอมแพ้หรือถอยออกไปหรือหันหลังออกไปหรือเอ่อไม่ยอมเปิดใจเนี่ยจะดูซิว่าเขาอ่ะจะชัดเจนจะจริงจังหรือจะยื้อคุณไว้ไหมหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างมันอาจเป็นสถานการณ์นั้นก็ได้นะคะที่เขามองอ่ะ มีความน้อยเนื้อต่ำใจในความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกัน ความรู้สึกของเขาในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ จริงๆคนนี้นะคะ เหมือนว่ายังไม่ได้อยากจะยอมแพ้ นะ สมมุติว่าถ้าร่วมงานกันหรือเจอกันผ่านงาน มันเป็นสถานการณ์ที่คนนี้ มีโอกาสได้กลับมาเจอกับคุณในรอบที่สอง แต่มันจะเกี่ยวข้องกับงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ กลุ่มคนที่ร่วมงานอะหรือเจอหน้ากันแล้วตัวเป็นๆอะนะคะ มีโอกาสได้เจอกันครั้งที่สอง นะคะ เขาก็คืออยากจะขอโอกาสพัฒนาความรักความสัมพันธ์แต่คนคนนี้ยังจะไม่ทำอะไรในเวลารวดเร็วนะคะ ขอเรียนรู้หรือขอดูคุณไปก่อน คนนี้ไม่เป็นคนที่วู่วามหรือจะตัดสินใจอะไรโดยที่รวดเร็วนะคะ ในความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นสิ่งนั้น แต่มีโอกาสเจอกันครั้งที่สองถ้าได้ร่วมงานกันนะคะ คือคุณอยู่คนละออฟฟิศหรืออยู่คนละหน่วยงานหรืออยู่เกี่ยวกับที่เรียนที่ศึกษาหรืออะไรก็ได้แต่แล้วแต่ที่มีการรวมกลุ่มในการที่เจอกันนะคะ มีโอกาสเจอนะ แต่ถ้าความรักความสัมพันธ์ต่างชาติหรือออนไลน์เนี่ยนะคะ คือมันจะเป็นสถานการณ์ที่ยากนะคะ จริงๆถามว่าเขาอยากติดต่อสื่อสารหรือโทรหาคุณไหมใช่นะคะ แต่มันยังคงเป็นสถานการณ์ที่เขาอ่ะน่าจะเอาเวลาตอนตอนนี้นะคะ ไปโฟกัสที่งานเงินหรือความสำเร็จของเขาก่อน มันเหมือนว่าสถานการณ์เนี่ยที่เขายังมาไม่ได้หรือทำอะไรไม่ได้ เพราะอาจจะเกี่ยวข้องกับเงินนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาอยากบอกคุณเด็กถือเหรียญนะคะหนึ่งเหรียญ นะคะ เหมือนเขาเจอคุณเขารู้สึกแล้วแหละว่าเขาอยากจะลงทุนในความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้ตัวเขาอาจจะยังไม่มีมากพอที่จะรับผิดชอบ เช่นการแต่งงานหรือใดๆอะไรก็ตามแต่นะคะ คือเขาต้องไปโฟกัสเอ่อเรื่องงานเรื่องเงินของเขาก่อนนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ เพราะว่าบางคนนะคะ ผู้ชายบางคนเนี่ย เอ่อมันเป็นสถานการณ์ของ เขาเอ่อคิดถึงความมั่นคงชีวิตของเขาก่อนถูกไหมคะ ในอนาคต ถ้าเขาจะมีภรรยาหรือแต่งงานเนี่ย เขาก็ไม่ได้อยากให้ภรรยาของเขาจะต้องมาลำบากหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือในมุมมองของเขานะ ที่ในความสัมพันธ์นี้ คือมันยังแบบว่ามันยังเป็นคำตอบไม่ได้อะ ให้สถานการณ์มันไปเองตามธรรมชาติอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนคนเนี้ยกำลังคิดสิ่งนี้นะคะ เพื่อนๆนะ ชาวธาตุน้ำนะ เออหมอลืมบอกเลยนะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝั่งนี้คือคุณ ชาวซอง คุณอยู่ฝั่งนี้เช่นกัน แอล จี บี ที คิว ผู้หญิงผู้ชายอยู่ฝั่งนี้นะ อันนี้ผู้ชายนะ สถานการณ์หมอจะอ่านจากผู้หญิงออกไป โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ ความเอ่อสิ่งที่ challenge ท้าทายนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ The Chariot นะคะ อ่าสองคนเนี่ยนะคะ มันมีระยะทางระยะห่าง ความแตกต่าง ด้านความคิดด้านมุมมอง ด้านภาษาเชื้อชาติศาสนาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ บางทีมันต้องเป็นความรักทางไกล หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องอดทน สิ่งที่ challenge ก็คือการอดทน กับอารมณ์อ่อนไหวหรือ sensitive ของตัวเองด้วยนะคะ keyword มันเป็นสิ่งนี้เลย คือเราไม่สามารถ ทำตามอารมณ์หรือความต้องการของเราได้เลยนะ ในความสัมพันธ์นี้หมอบอกเลย แต่ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นอิสระ ไม่ต้องคาดหวังหรือยึดติดหรือรอคอยชีวิตเราอะถ้าเราเปลี่ยนมุมมองนั้นอะมันจะทำให้เราสุขสบายหรือมีความสุข เพราะตอนนี้จริงๆตัวคุณมีความสุขอยู่แล้วแค่เปลี่ยนมุมมองใหม่ สถานการณ์ยังไม่เป็นใจนะอันนี้มันเป็นคล้ายๆคำตอบของไพ่มันจะบอกสิ่งนั้นนะคะชาวธาตุน้ำเพื่อนๆสิ่งที่คุณอยากบอกเขานะคะ Devil Devil นะคะรู้อยู่แล้วล่ะมันเป็นสิ่งที่คุณกังวลใจ มีความกลัวมีความหึงหวงมีความหวาดระแวงได้นะคะมีความกังวลได้และที่สำคัญนะคะ เอ่อมันเป็นเกี่ยวกับเราคิดสิ่งเนี้ยวนเวียนนะคะวนเวียน เหมือนใจเราสมมุติต้องการเจอ อยู่ทางไกลอยากเจอกันเร็วๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะหรือคิดเกี่ยวกับเรื่องความความสัมพันธ์เนี้ยที่จะหาทางออกหรือหาทาง จะอยากจะได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องว่าเขาจะเอายังไงกับเราอ่ะมันยังไม่ได้อะค่ะนะไพ่มันบอกแบบนั้นเนาะใต้สำรับมันขึ้นแปดดาบอ่ะ คือเราหาคำตอบให้หัวทะลุหรือเราคิดให้หัวสมองระเบิดมันก็ไม่ได้คำตอบนะคะ อืมเห็นไหมคะไม่งั้นไพ่ของคุณคงไม่ได้แฮงแมนว่าเออเขาเรียกอะไรคะเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนมุมมองที่เราต้องการที่เราอยากจะเอามานะแบบสมมติวันนี้เราอยากให้เอ่ออยากให้เขามาหาเราหรือเขาพูดว่าจะมาหาเราหรือมันเป็นสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่แต่มันยัง มันยังเป็นเหมือนว่าบางทีมันยังไม่เป็นไปตามอย่างใจเราต้องการ นะคะเนื้อเรื่องมันอาจจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ แต่เพื่อนๆชาวธาตุน้ำคะอย่าลืมนะว่าการอ่านไพ่ครั้งนี้ของหมอแจนนะคะ มันเป็นการอ่านแบบภาพรวมกว้างๆนะคะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะส่วนวันที่รายละเอียดเนี่ยนะคะให้คุณไปอ่านใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ที่หมอแจนปักหมุดไว้ ส่วนคุณนะคะว่าเออเวลาที่เราดูดวงเนี่ยเราจะอ่านจากสถานการณ์จากไพ่หรือสิ่งที่คุณเจอให้คุณไปเปรียบเทียบกับสถานการณ์จริงนะคะ อย่าเอาเรื่องของไพ่ไปใส่ในเนื้อเรื่องของเรานะคะถ้าความสัมพันธ์คุณไม่ได้มีปัญหาอย่าทำสิ่งนั้นนะคะให้เปรียบเทียบจากสถานการณ์จริงใช้สติปัญญาในการฟังและใคร่ครวญและไตร่ตรองว่ามันเป็นการดูดวงรวมไม่สามารถตรงหรือได้คำตอบอะไรเป็นของคุณเองในอนาคตหมอถึงพยายามจะไม่พยากรณ์อนาคตให้คุณ แต่ถ้าคุณสนใจว่าหมอเนี่ยอ่านหรือเล่าชีวิตที่เกิดขึ้นแล้วของคุณเนี่ยได้ตรงได้แม่นทำไมหมอถึงอ่านสิ่งนั้นถูกไหมคะเพราะว่าถ้าหมอทายอนาคตน่ะคุณดูช่องอื่นหลายช่องคุณจำไม่ได้หรอกค่ะว่าหมอแจนเป็นคนพยากรณ์ว่าสิ่งนั้นในอนาคตของคุณเกิดขึ้นคุณจำหมอไม่ได้หรอกค่ะแต่ถ้าคุณดูดวงส่วนตัวคือคุณสนใจดูดวงอันนี้มันตรงกับคุณคุณอยากได้คำปรึกษาและหมอจะทายอนาคตให้คุณซึ่งมันเป็นการระบุข้อมูลตัวตนของคุณคนเดียวกับคนของคุณถูกไหมคะในชีวิตของคุณเนี่ยเราจะทายอนาคตอันนั้นคือเป็นคำตอบของคุณมันจะต้องมีค่าครูในการดูดวงล่วงหน้าอนาคตนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ดูดวงรวมเราจะดูอนาคตไม่ได้เพราะมันมีความสุ่มเสี่ยงนะคะในการทายไปที่ คนใดคนหนึ่งที่ไปยึดแล้วมันไม่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะจิตวิญญาณเราอ่ะไม่ได้ทำงานด้วยความคิดหรือความนึกคิดของเราเองหรืออาจจะให้ความหวังลมแล้งๆแล้วมันไม่ได้มีผลประโยชน์ดีกับดวงชะตาหรือจิตวิญญาณของใครนะคะหมอถึงไม่ทายนะคะให้เข้าใจตรงกันและหมอมีอาชีพเป็นหมอดูอาชีพนะคะ ถ้าใครคิดว่าโอเคหมอคนนี้เหมาะสมที่จะได้เงินค่าครูฉันอยากได้คำแนะนำจากเขาเขามีการทายหรือการพยากรณ์หรือการอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกเออทัชหรือตรงใจหรือโดนใจเราเราก็เสียค่าครูนะคะหมอจะพูดและบอกทุกอย่างอันนั้นเป็นความลับของเราสองคน โอเคนะคะเข้าใจตรงกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะชาวธาตุน้ำเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ